สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่าเรื่องประเพณีวันศาสตร์เนาะวันแซนดนตาของชาวสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษซึ่งจัดขึ้นใน เดือนสิบเนาะเบนตูก็คือวันที่เอ่อขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบแต่เบนทมแซนดนตานี้เป็นของ ชาวไทยเชื้อสายเขมรเนาะค่ะเขาจะจัดขึ้นเป็นแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบ ทุกปีก็จะมีแบบ ทำดอกไม้เขาเรียกแห่ปากกาเนาะตอน ตอนเช้าก็จะ หาเครื่องเส้นไหว้เนาะ หาอาหารเครื่องเส้นไหว้พอตกตอนเย็นก็จะแห่ปากกา นะ เออแห่ปากกาเอาเข้าวัดเข้าไปในวัด เอาไปเก็บไปก่อนนะคะตอนเช้าก็เราก็จะมาแห่รอบโบสถ์อีกครั้งหนึ่ง แล้วตกตอนกลางคืนเราก็จะเส้นไหว้ทีหนึ่งเส้นไหว้ เออปู่ย่าตายายเนาะเขาเรียกเซนนตา เราก็จะมีการแห่ แห่ดอกไม้เรียกแห่ดอกไม้เนาะไม่ใช่กฐินน้ำเขาคล้ายๆกฐินนั่นแหละแต่เขาเรียก แห่ปากกาบ้านเราก็ จะเป็นหมู่เก้าบ้านดาแล้วก็เราเป็นหมู่สิบสี่บ้านตะตุม ก็จะไปรับนานเนาะเราก็เลยพากันไปรับเขาก็รำมาแบบสนุกสนาน คลื่นเครียงบางคนก็เดินไปก่อนเพราะว่าเหนื่อยมันประมาณสัก สามกิโลกว่าๆสู้มาก ทั้งร้องทั้ง เต้น แต่เราไม่สู้เราขึ้นรถเรานั่งรถพอตกกลางคืนก็มีการเส้นไหว้ ปู่ย่าตายาย เจ้าที่เจ้าทางแล้วก็ตื่นเช้าก็มาใส่บาตรนี่เขาทำแบบอะไรนะ อืม บายดัร ภาษาไทยไม่รู้เขาเรียกอะไรหรอกแล้วก็มาในวัดก็นั่งเป็นแถวแล้วก็ฟังพระสวดมนต์แล้วก็นี่เขาของเขาก็จัดมาแบบนี้ แล้วก็ฟังพระสวดมนต์เสร็จเราก็ <coughs> ทำการแห่ดอกไม้ แห่ดอกไม้รอบ รอบโบสถ์ รอบโบสถ์เราก็แห่พอแห่เสร็จ ก็มีการรำฟ้อนรำกันสนุกสนาน มัน มีอยู่สาม สามอ่ะเรียกสามปากกา เขาเรียกแห่ปากกาเนาะบ้านเราแห่ปากกาที่อื่นเขาไม่รู้เรียกยังไงหรอกแล้วแห่รอบ โบสถ์สามจบก็ แล้วก็ขึ้นไปถวายพระ ฟังพระสวดมนต์พระ รดน้ำมนต์ให้ พระรดน้ำมนต์ให้แล้วก็ถวายปากกาให้พระ ก็เป็นอันเสร็จพิธีก็พากัน ทานข้าวในวัดแล้วก็กลับบ้านเป็นอันเสร็จพิธีก็ ทำทุกปี ปีละครั้ง เบญธมแซนโฎนตาของชาว เขมรสุรินทร์ บุรีรัมย์ศรีสะเกษก็คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะขอบคุณฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ได้ทุกคนนะครับปลอดภัยด้วยนะครับก็ขอบคุณที่ไว้วางใจในครอบครัวท่านนะครับขอให้รวยขอให้รวยนะครับรวยแล้วรวยอีกนะครับ ในส่วนที่พี่น้องที่มาจากทาง